ถ้าเราคืนรถแต่ว่าสินเชื่อครั้งนี้มีคนค้ำเราคืนรถไปคนค้ำจะเกิดอะไรขึ้นไหมจะมีปัญหาอะไรตามหลังไหม สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเชอรี่นะคะเชอสังหาค่ะวันนี้มาบอกทริคดีๆหรือข้อมูลดีๆนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีสินเชื่อรถยนต์นะคะแล้วผ่อนไม่ไหวแล้วการขอสินเชื่อครั้งนี้ค่ะมีคนค้ำนะคะแล้วทีเนี้ยเราผ่อนไม่ไหวใช่ไหมเราขอคืนรถไปอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ค่ะก็จะมีผลต่อในเรื่องของเครดิตบูโรทั้งเราแล้วก็คนค้ำด้วยนะคะในการขอสินเชื่อครั้งถัดไปเนี่ยค่ะถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์หนี้ให้หมดหรืออะไรตัวสินเชื่อรถยนต์ครั้งนี้เนาะก็จะมีผลในการขอสินเชื่อครั้งถัดไปด้วยจะมีโอกาส ตัวที่จะผ่านนะคะค่อนข้างน้อยเลยค่ะยังไงตัวนี้อยากให้ลองคุยกันก่อนนะคะว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือวิธีการแก้ไขยังไงก่อนเนาะเพราะว่าจะมีผลทั้งหมดเลยสำหรับคนที่เป็นคนค้ำบางคนค้ำหนึ่งคนบางคนค้ำสองคนรวมทั้งหมดรวมผู้กู้หลักเนี่ยก็จะเป็นถึงสามคนเลยนะคะอ่ายังไงฝากกดหัวใจนะคะแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าใครมีคำถามก็กดคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ